ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับท่านผู้ชม ก็ทริปนี้ผมก็จะพามา ตกปลานะครับ ตกปลาที่ฝายน้ำล้นนะครับ ก็จะมาตกเป็นแนวสปิวนะครับผม ก็ฝายนี้ผมก็ไม่ได้มานานมากนะครับ ก็เป็นฝายเก่าที่ผมเคยมาตกปลานิลนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไง ไม่รู้จะมีปลานิลอยู่หรือเปล่านะหมายนี้ก็ไม่ได้มา น่าจะเกือบปีแล้วนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นเช้านี้น่าจะเป็นยังไงนะจะได้ตัวหรือเปล่านะ ก็ดูจากสภาพหมายก็ยังรกเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ เป็นฝายน้ำล้นแล้วก็น้ำพัดพวกกิ่งไม้กิ่งอะไรมาอยู่ที่แถวๆฝายนี่ครับ แต่ก็ ลองลุ้นดูนะเผื่อเจอปลานิลไซส์สวยๆนะครับผมโอเคครับเดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์แล้วลุยกันเลยนะครับผมไป ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ตั้งทุ่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ระยะน้ำก็อยู่ประมาณสักประมาณเมตร 50นะครับ ก็เดี๋ยวมาลองลุ้นกันนะฮะ แต่ก่อนหมายนี้น้ำลึกมากนะครับ โอเคครับผมมาลองลุ้นกันนะครับจะเป็นยังไงนะจะมีปลา นิลไซส์สวยๆหรือเปล่านะครับ ก็ นี่ครับผมทุ่นผมก็อยู่ตรงนี้ตกยังไม่ไกลนะครับลองไล่ใกล้ๆไปก่อนนะครับ ก็ตั้งทุ่นก็ตั้งมั่วๆนะครับ แต่ก็ตั้งคล้ายๆแบบไม้ตายนะครับ ชิ่งหน้าสั้นๆนะครับ เพราะว่า กิ่งไม้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวมานั่งลุ้นกันนะครับผม อุปสรรคตอนนี้ก็ เช้าๆนะครับ กับป่ารกๆนะฮะ ยุงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ ลุยกันเลยครับ มันก็ยังเล่นเหยื่อนะ ปลาน่าจะตัวเล็กนะครับ เนี่ยพาเหยื่อ เดินไปเดินมานะครับ ลากเหยื่อใช่ไหมโอ้โห น้ำหนักตัวก็ตึงๆอุ้ยปลานิลสวยๆอุ้ยแต่เกี่ยวนะครับ ไม่มีสวิงด้วย ยกนะครับปลานิลไซส์ใหญ่นะครับ สำหรับฝายนี้มาแล้ว อย่าหลุดอย่าหลุด เตรียมตัวมาไม่ดีนะครับมาแบบ นั่งเล่นๆนะครับนี่นะครับ กินเบาๆนะครับนึกว่าเป็นปลาเล็กนะครับ เป็นปลานิลนะครับแต่ว่า นี่นะครับ กินเบาจัด ผมเลยลองเสี่ยงวัดนะฮะเกี่ยวคางมานะครับ ก็ไซส์นี้ก็ ไซส์สวยนะครับโหไซส์ทอดนะครับ มาแล้วครับแต้มแรก กว่าจะมานะครับก็เล่นเหยื่อไปหลายเม็ดนะครับผม แจ่มนะฮะถ้าเจอไซส์นี้ สัก 4-5 ตัวเนี่ยสุดยอดนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวลองลุยกันต่อนะครับ มาแล้วแต้มแรกโอเคครับ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ หลอดแห้วเรียบร้อยนะครับ ก็ปลานิลก็ ไซส์สวยนะครับผม เป็นไซส์ประมาณฝ่ามือนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าปลานิลเล็กนะครับ ลากไปลากมาไม่วิ่งนะครับ ตัดสินใจวัดเลยนะครับ เกี่ยวคางนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ สวิงก็ไม่มีนะเมื่อกี้นี่ ถ้าปากฉีกก็คงไม่ได้ปลานะฮะ ไม่ได้เตรียมตัวมาดีๆนะฮะไม่มีสวิงไม่มีผ้าจับนะครับ ไม่คิดว่าจะมีปลาไซส์สวยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อนะจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับ ถอน นี่นะ เป็นปลานิลไซส์ ไม่ใหญ่นะไซส์ปลาเกลือนะตัวนี้นะครับ นี่นะครับตอนแรกคิดไว้ก็ น่าจะเป็นปลานิลไซส์นี้นะครับประมาณ3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับนี่นะฮะ ก็ เป็นปลาเกลือนะครับ โอเคครับผม ตัวแรกแต้มแรกก็ฟุกเจอไซส์สวยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ ก็ถือว่า ได้เล่นสนุกนะครับนั่งฟังเสียงน้ำไหลบนฝายนะฮะ โอเคครับผม นี่ครับมาอีกแต้มนะครับตัวนี้ก็ ถือว่าไซส์สวยนะครับมานะครับ นี่นะครับผมปลานิลอีกแต้มนะครับ ไซส์นี้ก็ ใหญ่กว่าแต้มที่2หน่อยนะฮะแต่แต้มแรกก็ยังใหญ่กว่านะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็จัดไป3แล้วนะฮะ โอเคครับ นั่งลุ้นกันต่อนะครับ เหมือนปลากำลังเข้านะครับลงไปเล่นเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวลุ้นกันต่อ จะมีแต้มเพิ่มอีกสักกี่แต้มนะครับ แต่มันก็กินแปลกๆนะครับกินแบบขึ้นขึ้นลงๆนะครับ เหมือนปลาข้างล่างทั้งปลาเล็กปลา ไซส์ผสมกันนะครับนั่นไง โดนอีกแต้มนะครับ ปลานิลนะผมโอ้โหนี่ก็ไซส์ ค่อนข้างอุ้ย ค่อนข้างสวยนะครับ เสียดายไม่มีสวิงนะครับ โอเคผมเดี๋ยวนับ1 2 3ยกนะครับ มา1 2นี่นะครับผมอีกแต้มนะครับ เป็นปลานิลนะครับก็ ไซส์ ก็ฝ่ามือนะครับ ไม่ได้เอาผ้าจับปลามาด้วยนะครับ ยอมเจ็บมือนะครับ โอเคครับผม มาแต้มได้4นะครับปลากำลังเข้าแล้วลุยต่อนะครับผมโอเคครับ โดน นี่นะครับ ปลานิลนะอีกแต้มนะครับ ก็ ไซส์ก็ไซส์ปลาเกลือนะครับไม่ใหญ่นะครับ โอเคครับผมลุยกันต่อนะครับนี่นะครับอีกแต้มนะครับ ถอนขึ้นเบาๆนะครับ ไป โดนนะครับผม ปลากินเบามากนะครับ ถอนไล่ขึ้นเบาๆนะแล้วก็มีลากลงไปอีกทีนึงนะ วัดสวนเลยนะมานะอีกแต้มนะปลานิลนะครับ ก็ไซส์ก็ประมาณเดิมนะไซส์ปลาเกลือนะ 3-4 นิ้วนะ ผ้าก็ไม่ได้เอามานะผ้าจับปลานะครับ ในมือนี่ก็ทั้งเลือดปลาทั้งเลือดคนครับ <laughs> นี่นะครับ โอเคครับผมยังพอมีแต้มนะครับ แต่ก็เริ่มกินช้าแล้วนะโอเคครับ ก็มาอีกแต้มนะครับท่านผู้ชมโหเมื่อกี้เสียดายนะ จังหวะจ้องทุ่นจังหวะวัดปลานะครับ กล้องมีปัญหานะครับไม่เห็นนะผมก็ตัวนี้ผมจ้องทุ่นอยู่นานมากนะครับวิ่งขึ้นขึ้นลงลงนะครับ กินเบามากนะครับ ก็ จับจังหวะวัดเอานะ จินตนาการจนได้นะครับว่า จังหวะขึ้นจังหวะลงปลากินช่วงไหนนะครับโอ้โหมั่วๆนะโดนเฉยนะผม ปลานิลไซส์สวยนะแต้มนี้นะครับ นี่นะครับก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยเนี่ยมาแบบ บ้านๆเลยนะครับผมโอเคนะครับ แต้มสวยนะแต้มนี้นะโอเคครับผมเดี๋ยวลุยต่อนะครับ มีเดินมีถอนนะ โดนครับ ปลามันไม่ค่อยถอนนะมันจะแบบ อมเหยื่อแล้วก็ค่อย เดินไปเรื่อยๆนะครับ มาอีกแต้มนะครับตัวนี้ปลานิลนะครับ นี่นะครับก็ไซส์ก็ประมาณนี้นะไซส์ปลาเกลือนะครับ ก็อาจจะมีผิดคิวโดนไซส์สวยๆบ้างนะแต่ก็ มีน้อยนะส่วนมากก็น่าจะเป็นไซส์นี้นะ โอเคครับผมเก็บปลาครับ วัดสวนนะครับ โดนนะครับ เป็นปลานิลนะครับ ก็มันถอนขึ้นมาแล้วมันนิ่งนะครับนิ่งแล้วขยับเบาๆนิดหน่อยนะครับโอ้โห ปลานิลตัวนี้ก็ แต้มสวยนะครับโอเคยกครับผมมาแล้วอีกแต้มนะครับ ตัวนี้ก็ ไซส์ดีนะครับผม ขอจับปลาก่อนนะครับ สวิงไม่มีนะครับ นี่นะครับแต่ตัวนี้ ก็ดูปลาไม่ค่อยอ้วนนะครับผม โอเคครับผมอีกหนึ่งแต้มนะฮะ นี่นะครับโอเคครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับนี่ฮะ ถอน หมายแต้มนะครับ ถอนขึ้นเบาๆนะครับวัดสวนเลยนะครับ จับจังหวะให้ถูกนะครับแล้วก็ ยกนะครับตัวนี้ติดเป็นมิล ติดเป็นมิลจะขาดแล้วเดี๋ยวนะหลุดพอดี เดี๋ยว ปุ๊บ นี่นะครับ เกือบไม่ได้กิน <laughs> ไม่มีสวิงนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับ ถอนไม่ถอนถอนนะครับเริ่มถอนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขออีกหนึ่งจังหวะ ตึง นี่นะครับอีกแต้มนะครับปลานิลนะครับผม ถอนเบาๆถอนลงๆนะครับ <laughs> นี่นะครับ ไซส์ก็ ไม่ใหญ่นะครับเหมือนเดิมนะครับปลาเกลือนะครับผม นี่นะฮะ ไซส์ประมาณสัก 3-4 นิ้วนะครับ โอเคครับผม เก็บปลานะครับ ไซส์นี้ก็ถอดเกล็ดต้มทั้งตัวก็อร่อยนะฮะ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานของเรานะครับ ก็ เป็น กระชังใส่ปลาปกตินะครับผมนี่นะครับ น้ำหนักดีพอสมควรนะครับผมนี่นะครับ ก็ปลารวมก็ น่าจะเป็น10ตัวนะไม่ได้นับนะครับผม ก็จะเป็นปลาไซส์คละกันไปนะไซส์สวยๆก็มีนะแล้วก็มีพวก ไซส์เล็กไซส์ปลาเกลือนะ นี่นะครับผม ก็ถือว่า สุดยอดนะครับไม่ได้มานานมาลองก็ถือว่า ได้เล่นสนุกนะผมได้กับข้าวด้วยนะฮะ นี่นะครับผม ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็ต้อง กลับแล้วนะครับผมก็ฟ้าครึ้มๆนะเหมือนฝนจะตกนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะได้ลุยหมายออกตกปลาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ คลิปนี้ก็จะมาเป็นแนวสปิวนะผมคลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อนะผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ